รู้นะคะบันทึกการเรียนรู้คืออะไร จริงๆมันคือ reflective journal นะคะ มันคือการทำ เอ อาร์ ซึ่ง เขาก็ใช้กันเยอะนะคะ ใน Open University ที่ ยู เค เขาก็ใช้กันตั้งนานแล้วนะคะ ก็พอดีเราเป็นคนเกมก็เลยมามาทำเรื่อง เอ อาร์ เนี่ยก็เลยเออน่าจะมีตอนพัฒนาระบบก็น่าจะมีสิ่งนี้มีบันทึกการเรียนรู้เข้ามานะคะ ก็เป็น free form นะคะ นักศึกษาก็จะบันทึกลักษณะตัวอย่างนะคะ เช่นอันนี้เราจะเห็นใบหน้าของนักศึกษาด้วย แล้วจะมีการถูกใจนะคะ มีการถูกใจ อันนี้กด อันนี้ไม่ได้มั้งคะ pointer เอ่อนะคะ ก็จะมีการถูกใจจะเห็นปุ่มอย่างเงี้ยนะคะ นักศึกษาจะชอบมากเลยว่ามีเพื่อนมาอ่านเยอะ มีเพื่อนมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยนะคะ ไม่ต้องไป force เขาให้บันทึกยาว เขาบันทึกอะไรก็ได้อยากบันทึกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอธิบายในตอนนี้นะคะ ก็ กติกาคือทุกคนบันทึกเริ่มตั้งแต่วันแรกที่เรียนเลยค่ะ บันทึกอะไรนะคะ บันทึกสิ่งที่ได้รับจากการเรียนรู้ในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ไม่จำเป็นว่าคุณเรียนในห้องเรียนแล้วคุณได้อะไรเท่านั้น ไปอ่านหนังสือมาไปอ่านอะไรมาดูคลิปอะไรมาก็มาเขียนเล่าให้ฟังที่เกี่ยวกับเนื้อหานั้นในห้องเรียนนั้นๆนะคะ แล้วก็บันทึกอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับรูปแบบการเรียนการสอนนะคะนะคะแต่ดิฉันค่อนข้างจะโอเพนก็ไม่เป๊ะอย่างนี้นะคะ ก็จะแบบเออเป็นไงปิดเทอมไปเที่ยวไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็นักศึกษาเขาก็จะใช้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนในห้องเรียนไปด้วยในตัวนะคะ มีประโยชน์มากๆค่ะนี่บันทึกเนี่ยนะคะ ตอนนี้ยัง free form อยู่ คือจะไม่ได้มีบันทึกในลักษณะที่ว่าได้อะไรอยากได้อะไรเนี่ยฉันก็ยังคิดว่ามันยังไม่ลงตัว ก็เลยคิดว่าให้ free form ไปก่อน แต่ว่าเราตั้งกติกาให้นักศึกษาไว้นะคะ ว่า คุณต้องบันทึกอะไรนะคะ ทีนี้ถ้าบันทึกไหนเราก็นั่งดูทุกวันนะคะ นักศึกษาทุกคนบันทึกนะคะ แล้วเวลาบันทึกนี่ก็จะเลือกได้ว่าจะลงบันทึกสำหรับลงในวิชาอะไร นะคะหนึ่งคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยนักศึกษาก็จะมีประมาณน่าจะ ห้าหก รายวิชามั้งคะตั้งแต่ปีสองปีสามปีสี่มาเนี่ยนะคะ ก็จะมีหลายๆวิชาอยู่ใน ClassStart ใน Account ของเขาเองนะคะเขากลับไปเขาก็ไปทบทวนได้ว่าตัวเขาเองได้บันทึกอะไรในรายวิชานั้นๆ เป็นไดอารี่ของเขาอะนะคะตั้งแต่เขาเรียนในมหาวิทยาลัยเลยนะคะนะคะก็ทีนี้นะคะนี่คือบันทึกการเรียนรู้แล้วมันดียังไงบันทึกการเรียนรู้ให้ความสำคัญมากเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคือจะให้ ยี่สิบ ก็ไกลอยู่นะคะเราก็ต้องอ่านด้วยนะคะเราเข้าไปเราอ่านทุกวันนะคะว่าเออนักศึกษาบันทึกอะไรนะคะถ้านักศึกษา copy paste วันรุ่งขึ้นก็จะไปพูดทันทีว่า copy paste อาจารย์ไม่ต้องการคือถ้าหากว่าจะ copy paste เนี่ยก็ขอให้สรุปด้วยว่าคุณได้อะไรจากการ copy paste นั้นนะคะนักศึกษาทำอย่างนี้ตอนเทอมแรกตอนครั้งแรกที่ทำเนี่ยไม่ชินค่ะก็ไม่ค่อยมีการบันทึกอะไรเท่าไหร่นะคะหลังจากนั้นปิดเทอมไปเทอมที่สองขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ทันเปิดห้องเรียนยังไม่ทันมาเจอด้วยซ้ำนะคะดิฉันจะส่งเมลไปบอกนักศึกษาก่อนระบบมันจะส่งเมลให้อยู่แล้วนะคะก็จะแจ้งนักศึกษาไปว่า ให้มาสมัครเข้าชั้นเรียนตรงนี้นะคะแล้วก็เริ่มบันทึกการเรียนรู้ได้เลยนักศึกษาบันทึกตั้งแต่วันแรกที่ยังไม่ได้เข้าห้องเรียนเลยค่ะนะคะจนวันสุดท้ายของการเรียนการสอนก็ยังบันทึกอยู่นะคะและปีสี่เนี่ยจบไปแล้วเนี่ยนะก็ยังบันทึกอยู่มีอยู่วันหนึ่งนะคะดิฉันก็จะจะปิดแล้วนะคะจะปิดห้องเรียนออนไลน์คือห้องเรียนปัจจุบันมันก็ปิดอยู่แล้วนะคะแต่ห้องเรียนออนไลน์มันยังไม่ได้ปิดยัง open อยู่นะคะดิฉันก็จะปิดและห้องเรียนดิฉันก็บอกนักศึกษาว่าครูจะปิดแล้วนะนะคะนักศึกษาก็บอกว่าเออมันไม่รู้จะไปเขียนที่ไหนเขายังเขียนอยู่เลยเซอร์ไพรส์มากนะคะว่าเขายังเขียนเนื้อหาที่เกี่ยวกับรายวิชาของเราวิชา เค เอ็ม อ่ะเขาก็ยังเขียนอยู่เลยอ่ะ ทั้งๆที่สอนไอ้สอบ final เสร็จไปแล้วก็ยังเขียนอยู่นะคะถามว่าก็เลยสงสัยทำไมอ่ะยังมายังเขียนอยู่ฮะเขาก็บอกว่าเขาอยากเขียนเพราะว่ามันมันอยากใช้อ่ะนะคะคือมันน่าจะได้ใช้แหละปีสี่นะคะทีนี้เขาก็ไปเขียนใน Facebook ปรากฏว่าเพื่อนก็บอกว่าแม่ วิชาการจังเนี่ยนะเออก็เลยไม่กล้าเขียนอายเพื่อนนะคะมันไม่มีที่เขียนมันเป็นที่ที่แบบเขาก็คือเฮฮาปาร์ตี้อะนะคะตรงนั้นมันไม่ใช่เป็นที่ที่นักศึกษาเขาต้องการต่อยอดต่อยอดความรู้แต่มันเป็นความจำเป็นที่ฉันต้องปิดดิฉันก็บอกยังไงครูก็ต้องปิดแล้วนะก็เลยปิดนักศึกษาก็บอกแม้เหมือนชัดสมองเลยนะเหมือนปิดสมองการเรียนรู้เข้าไปเลยเออฉันก็ เนาะแสดงว่าระบบเราเนี่ยยังมีอะไรที่ต้องมันไม่ใช่อย่างนั้นมันต้องมีการแยกระหว่าง รายวิชากับอะไรอย่างนี้อยู่นะคะก็ว่ากันไปนะในเรื่องการพัฒนาระบบนะคะช่วยๆกันใช้นะคะยังจะได้พัฒนาให้นะคะะทีนี้ก็ก็บันทึกการเรียนรู้มันดีต่อการฝึกทักษะการสื่อสารชัดเจนอันนี้เห็นชัดเลยนักศึกษาเขียนเก่งขึ้นนักศึกษาอ่านมากขึ้นนะคะแน่นอนนะคะแล้วก็ ต้องต้องสังเกตด้วยบางคนเนี่ยเอาเนื้อหามาใส่บางทีวันหนึ่งสิบสิบบันทึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเตือนคือเรามีความรับผิดชอบเยอะนะคะคือสอนน้อยลงจริงนะคะ แต่ว่ารับผิดชอบมากขึ้นจริงอะ คือต้องไปนั่งดูนักศึกษาด้วยว่าเฮ้ยในออนไลน์เขาทำอะไรใน ClassStart นะคะไม่ใช่ Facebook นะคะไปนั่งใน ClassStart ดูว่าทำอะไรบ้างแล้วก็พยายาม คือคือเกลี่ยเขาอะตบเขาให้มันเข้าลู่เข้าทางอะนะคะก็มานั่งคุยกันในห้องเรียนก่อนจะเปิดคลาสอย่างเงี้ยนะคะเป็นการฝึกทักษะการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องได้จริงนะคะเขาเรียนรู้ได้จริงแล้วก็มันเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้มันกลายเป็นว่าหนึ่งเทอมเนี่ยเวลาก่อนจะ midterm หรือ final เนี่ยนักศึกษาจะมาอ่านบันทึกการเรียนรู้ทั้งหมดของชั้นเรียนร่วมๆ หนึ่งพัน กว่าบันทึกเนี่ยมันเป็นเหมือนที่ short note อะของนักศึกษาไปเลยนักศึกษาก็จะมาอ่านว่าเพื่อนเขียนว่าอะไรเราเขียนอะไรแล้วเราจดไม่ทันนะเพื่อนจดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะนักศึกษาก็จะมาอ่านรวมกันตรงนี้ค่ะมันเป็นคลังความรู้ของชั้นเรียนนั้นไปและเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยในตัว มันรู้สึกว่ามันได้ education แล้วก็ entertainment อะไรไปทุกๆอย่างนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่เราวางกฎกติกาเองนะคะออกแบบเองครูผู้สอนออกแบบเองคือเครื่องมือมีแต่มันจะไม่เกิดประโยชน์ถ้าครูผู้สอนไม่ออกแบบให้มันดีนะคะก็ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ฉันเห็นก็คือทบทวนว่าผู้สอนเนี่ยสอนดีป่ะบางทีฉันก็สอนก็ต้องสอนอยู่แล้วไม่ไม่สอนก็ไม่ได้นะยังยังบาง flip ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้นะคะก็ผู้สอนผู้สอนไปแล้วแล้วอยากรู้นักเรียนเข้าใจป่ะปรากฏว่านักเรียนไม่เข้าใจก็มีเพราะนั้นเรากลับไปอ่านบันทึกเด็กเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันเข้าใจผิดอะ ก็ต้องมานั่งกลับมาทบทวนกันใหม่นะคะเด็กเขาจะไม่กล้าบอกนะคะว่าเออหนูไม่เข้าใจตรงนี้คือพยายามกระตุ้นบางทีก็กระตุ้นแล้วนะคะเขาก็ไม่กล้าเขียนแต่ว่าเราอ่านจากบันทึกเขาเวลาเขา short note ลงไปใน ClassStart นะคะดิฉันอนุญาตให้เอาโน้ตบุ๊กเข้าไปในห้องเรียนนะคะเอา iPhone iPad เอาเข้าไปเลยกติกาอย่างเดียวคือคุณต้องรับผิดชอบเองว่าคุณไม่เปิด Facebook ในห้องเรียนนะคะดิฉันไม่ไปนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีบ้างที่ต้องไปนั่งเตือนนั่งอะไรก็มีนะคะแต่ก็คืออนุญาตนะคะ แล้วก็ ใช้ทบทวนว่าผู้เรียนได้ได้เรียนรู้อะไรบ้างจากกิจกรรม ตัวอย่างมีให้ดูเมื่อกี้แล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจอปัญหาที่พบที่สำคัญคือลักษณะการ setting ของห้องเรียนเราเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยนะคะห้องเรียนเราก็จะเป็นแถวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าจะกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยมันไม่เกิดนะคะเพราะฉะนั้นทุกๆชั่วโมงเนี่ยนักศึกษาที่ฉันจะต้องเวลาเข้ามาถึงปุ๊บจัดโต๊ะใหม่จัดเก้าอี้ใหม่ตั้งเป็นวงย่อยๆๆๆแล้วก็เอาจัดเข้าที่เดิมก็มันก็อิเล็กเคค่ะเวลาสิ้นพอพอหมดคลาสก็เละๆนะก็จะบอกว่าเอาใครรับผิดชอบไปครั้งนี้นะจัดให้มันเข้าเป็นแถวแต่เนี่ยค่ะเป็นประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยจริงๆเราอยากไปสอนนอกห้องเรียนด้วยซ้ำแต่มันร้อนมันสอนไม่ได้ <laughs> นะคะแต่ก็เนี่ยค่ะเป็นเป็นเทคนิคนะคะนี่ปัญหาอย่างหนึ่งที่พบคือ setting อะนะคะอ่านะคะ